สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินไปยกไอ้นี่เนาะ ยกช้าง ช้างเก่าต้นนี้ยายพินไม่เคยอวดเพื่อนๆมาเลย ถอยมา10,000เนาะนานแล้วเนาะ ช้างขาวจ้ะนี่จ้ะไปเจอเขามีไข่จ้อยจ้ะเนี่ยไข่จ้อยนี่นะลูกนึง เห็นไหมสวยงามมากเลย แต่ยังไม่มีลายหรอกพูดไปงั้นแหละว่าสวยงามแล้วยายพินมาคุยอีกนี่จ้ะยายพินมาเจอนี่ ไข่เนี่ย หนึ่งใบ และนี่ไข่อ่อนหนึ่งใบ นี่ แล้วอีนี้กำลังจะมีหน่อนะอีนี้กำลังจะมีต้นและอีนี้ไข่แก่ หนึ่งใบ เพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยๆเก็บนะ นี่ ได้ไข่สองใบแล้วนะ หาแล้วเก็บก็วางก่อนเดี๋ยวหล่นหาย นี่ เอ้ยสองใบละ แต่พี่นึกเอ๊ะทำไมไม่แตกสักทีไม่มีไข่ส่วนช้างไอ้ต้นอื่นที่อยู่ในบ้านน่ะ ใส่ยายพินเลี้ยงดีไปอ่ะในวงซีเมนต์น่ะ ไม่ยอมมีหน่อไม่ยอมมีไข่จ้ะ อันนี้ยายพินได้ไข่สองใบแล้วนะลื้อไปเรื่อยทั่วๆเนาะ เดี๋ยวเก็บไข่ไอ้จ้อยขึ้นก่อน นี่ไข่ไอ้จ้อยหัวเท่าไม้ขีดนะ แต่ช้างขาวต้นนี้นะจ๊ะด้วยความสัตย์จริงจ้ะไม่ต้องกลัวว่ายายพินจะปลอมไข่ช้างนะ ช้างขาวเป็นช้างขาวช้างเหลืองเป็นช้างเหลืองนะ เม็ดอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย นี่ไหลค่ะ รากธรรมดาเนาะต้องค่อยๆลื้อจ้ะ เดี๋ยวน้องยุบสุดตัว เสียน้ำตาเพราะช้างมาเยอะแล้ววันนี้คงจะได้ค่าขนมเพราะช้างแหละสมัยโบราณโบราณเลี้ยงไข่กับเลี้ยงช้างไว้กินไข่แต่สมัยนี้เลี้ยงช้างไว้กินไอ้นี่ เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่แต่สมัยนี้เลี้ยงช้างไว้เก็บไข่ขาย เอาไม้ออกก่อนเนาะเอาไม้ออกก่อนเนาะ มีดอยู่ไหนอะไม้ พินก็อย่างนี้แหละทำไป ว่างๆงานอันนี้ยังเหลือไข่อีกใบนะแต่จะเป็นไข่อ่อนเนาะเนี่ยเนาะแล้วเหลือไอ้นี่อีกอันหนึ่งมีหน่อ นี่ไข่ป่ะไม่ใช่ไข่นะ หมดแล้วมั้ง อย่าลื้อลึกนะยายพินเดี๋ยวอันตราย เดี๋ยวลากคอน แค่นี้ก็ยังดีเนาะ นี่ไข่หรือเปล่าอะไรแข็งๆ ใส่เวอร์มิคูไลท์นี่ไข่เยอะจริงอ่ะนี่แล้วแตกหน่อยนี่จุ้มปุ้งจุ้มปุ้งนี่นะ เดี๋ยวคบมาตรงนี้มั้ง ต้องค่อยๆลื้อ นี่ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวขาดเฮ้ยอะไรขาดเนี่ยรากขาดหรือเปล่าหรือว่าไข่ขาด แฟนคลับรออยู่เยอะนะออกมาเยอะๆสิไข่อะ นึกว่าไข่ไม่ใช่ไข่ แฟนไข่แฟนไข่แฟนคลับรอไข่อยู่นะ อันนี้หางไหลปะเนี่ย อันนี้ลักษณะเหมือนหางไหลหางไอ้จ้อยอะ อ๋อไอ้จ้อยตัวเมื่อกี้แน่เลยที่ยายพินจับมา หางแข็งเหมือนหางไอ้จ้อยอะ ช้างเนี่ยเขาจะมีปลายไหลเหมือนไอ้จ้อยนะไปแตกเป็นหน่อปลายอะยายพินได้หลายต้นแล้วนะเนี่ย ต้นเล็กๆเล็กๆอะแต่ว่าเวลาเลี้ยงมันก็จะโตช้าหน่อยไม่เหมือนไข่ใหญ่ปกติอันนี้อะไรอะ ขาวๆอุ๊ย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  ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยนี่ไง โอ้ยายพินดึงซะแตกเลย แกเนาะยายพินแก นี่เนี่ยแกจนเพราะมือแกนี่เนี่ยแกไม่ได้จนเพราะคนอื่นหรอก จนเพราะมือแกเนี่ยคุยต้นนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปคุยต้นอื่นอีกบัญญพินมีช้างเยอะ ไม่มีละได้แค่นี้นะเก็บเก็บเก็บ เอ้ยหู เฮ้ยใช่เนี่ยที่เมื่อกี้ยายพินอุ้ยนี่อีกนี่เมื่อกี้ยายพินบอกว่ามันเหมือนไข่ไอ้จ้อยเหมือนไอ้จ้อยเหมือนแบบเหมือนสะดือไข่อะเหมือนใส่ลกอะ เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่อะได้หลายอันได้เยอะหลายอันอยู่ มีอีกไหมมีอีกไหมเมื่อกี้ยายพินมองเหมือนใส่ลกโอ้มันอยู่ไข่มันอยู่ห่างตัวเนาะช้างเนี่ยเนาะ นี่ล่ะนี่ไม่ใช่ เป็นเหมือนสายลกเลยสายที่จะมามีไข่เป็นเหมือนสายลกเลยมันจะเป็นสายแข็งๆพอละตีมือหักเลยยายพิน มีอีกหลายต้นมีอีกหลายต้น นี่จ้ะต้นนี้สวยมากเลยนะ เห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋ามีอีกมีอีก อันนี้เก็บก่อน นี่ไปคุยช้างใหญ่ดีกว่าช้างใหญ่ยายพินมีหลายต้นอันนี้ช้างนี่เห็นไหมเนี่ย ต้นนี้ที่ยายพินทำคลิปเมื่อกี้มีไอ้จ้อยมีไหลแล้ว ต้นใหญ่ๆก็มีนะ เดี๋ยวไปคุยช้างใหญ่อันนี้ก่อนมีไหม ช้างเงินแสนน่ะ เมื่อวานก่อนยายพินตัดไปแล้วนะที่มัดจำที่เขาจองหน่อต้นละพันนะยายพินตัดไปแล้วนะ ไปดูสิ อันนี้เนี่ยยายพินไม่ได้ใส่ vermiculite แล้วไม่ได้ใส่หินภูเขาไฟไงเลี้ยงธรรมดา แต่ยายพินได้ก็ได้ขายไปสองหน่ออู้นี่ไงพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ได้มาหลายวัน อันนี้อะไรเนี่ย รากอะไรวะ รอยใครมันมาคุยของยายพินวะเนี่ย เนี่ย นี่ไง ยายพินไม่ชอบเก็บไม้ที่มันใหญ่นะยายพินว่าเก็บไม้ใหญ่แล้วมันฟื้นช้า ยายพินชอบเก็บไม้ต้นเล็กๆอะแล้วไปเลี้ยงแล้วเขาจะฟื้นไวจ้ะ รอยใครมาตัดของยายพินนั้นเนี่ยป่นเลยนะเนี่ย ต้องค่อยๆอีนี้ก็เหมือนสายสะดือเลย ยายพิน จะไม่ชอบรื้อไม้ย้ายหน่อไม้ที่มันใหญ่อะเพราะว่ารื้อไม้ใหญ่อะมันจะไอ้นี่มันโตมันฟื้นช้ายายพินนี่ไงเจอแล้วไข่เนี่ย ขาวมากสวยมากต้นนี้ เห็นไหมด่างสวยมากเลย ต้องเอาอะไรมาใส่สักหน่อยนี่ยายพินเอาอิฐใส่ไว้เนี่ย นี่ยายพินไม่เคยรื้อไข่เลยนะ อย่างเงี้ยแม่เนี้ย150,000เนี่ยแม่150,000ของยายพินเนี่ย ไข่งอกอะเดี๋ยวไปรื้อ สวยมากมีอีกแม่หนึ่งมีอีกแม่หนึ่ง มีอีกมีเยอะ นี่แหละที่ยายพินเป็นหนี้เพราะอะไรเนี่ยที่ยายพินบอกต้องทำงานใช้หนี้เพราะอะไรก็นี่แหละเพราะน้องช้างนี่แหละมา พาไปดูอีก รื้อให้หมดทุกต้นเลยวันนี้คุยไข่ อู้มีหน่อด้วยพ่อจ๋าแม่จ๋า เก็บตรงนี้นะเดี๋ยวจะลืมนะ ได้หลายหน่อนะเนี่ย มา ไม้ยายพินทางนั้นเนี่ยซื้อมาซื้อมาเจอก็ซื้อเจอก็ซื้อซื้อแล้วบางทีเราดูแลไม่ทั่วถึงอะ ก็ทำให้เสียของนี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ดูต้นนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยยายพินชอบรื้อไม้ตั้งแต่ขนาดเนี้ยไม่ชอบไม้ที่เป็นหน่อนะยายพินว่าพอเป็นหน่อแล้วเวลาเราไปรื้อเขาแล้วอะเขาจะไอ้นี่จ้ะนี่หูนี่สองหน่อเลยพ่อจ๋าแม่จ๋านี่อีกเจ๊กนึงเนี่ย ดินมันแน่นจัดนะเนี่ยยายพินโอ้โหเสียงเปาะเลย แป๊บนึงแป๊บนึง ขอตั้งท่าก่อน นี่จ้ะนี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋านี่ไข่น้อยนี่ โอ้ยไม่ใช่นี่นะคนละใบกันนี่นี่ได้ไข่อีกหนึ่งใบ คนละใบกันคนละใบกับต้นนี่ ต้องขุดให้ถึงสายสะดือ เพราะว่าถ้าไม่ถึงสายสะดือแล้ว เดี๋ยวไข่ไม่แข็งแรง ดินแน่นมากเลยยายพีนแกต้องมาเปลี่ยนดินแล้วเนี่ย นิ้วแกยังจกขึ้นไปลงไปไม่ได้เลยแล้วก็ต้นไม้ที่ไหนจะแทงรากได้ล่ะ นี่ สองไข่แล้วนะ ได้สักสองไข่กับหนึ่งหน่อแล้วนะเอาวางตรงนี้ก่อน สองไข่กับหนึ่งหน่อต้นนี้เอาเฮ้ยแล้วร่วงไปไหนล่ะ เอ้า หนึ่งไข่ แล้วไข่หายไปไหนไข่นึงหนึ่งไข่อะ เอ้าแว่นต้องเอาแว่นมาส่องนะร่วงหายไปไหนไข่นึงเนี่ย กี้ได้สองไข่นะ จะร่วงอยู่ในนี้ไม่ไปไหนหรอกเป็นของเจ๊พินนี่แหละ หายไปไหนเลย ได้สองไข่นะ ต้องหาไอ้นี่เอาดินมาใส่อะไรมาใส่ไม่ให้แน่นสักหน่อยเนี่ยดินแน่นตับเลย ไข่หายไปไหนไข่นึงอะ ใช่ไข่ไหมเนี่ย ไข่หายไปไข่หนึ่งละไม่เป็นไรโอ้ไส้เดือน ไส้เดือนโผล่หน้ามา รากมันแน่นตับเลยนะเนี่ยโดยที่ยายพินไม่ได้มาดูนานจัดเนี่ย ไม้อยู่ติดบ้านก็จริงนะแต่ไม่มีเวลามาดูแลจ้ะ ไข่หายไปไข่หนึ่ง เฮ้ยทำร่วงตรงไหนอะ เนี่ยรากไม่เดินเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนี่รากแน่นมากเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้มีไข่โอ้โหนี่พ่อจ๋าแม่จ๋านี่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  นี่คว่ำมาเมื่อกี้เนี่ยไข่หนึ่งเห็นไหม นี่อีกหนึ่งไข่เนี่ย เอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเพาะแบบเนี้ย ไม่รู้จะไปไหนแค่ไข่ช้างดีกว่านี่ก็ไข่ นี่หน่ออีกที่เห็นไหม เดี๋ยวต้องมาจกเอาอะไรจกขะดินขึ้นเนี่ย ไปพอแค่นี้เนี่ยอันนี้ไว้ติดกับต้นมั่งนี่เหลืออีกหน่อหนึ่งจึงหนึ่งจึงหนึ่งหนึ่ง ไป สวยมากเห็นไหม ไข่ยายพินหายอะหนึ่งไข่ เอาอีกไข่หนึ่งล่ะยายพินสองไข่ แล้วที่ เมื่อกี้ยายพินทีแรกยายพินได้มาสองไข่แล้วนะ หายไปไหนไม่รู้ตาไม่ดีเดี๋ยวจะเอาแว่นมาส่อง ดินนี้เอาไปไหนไม่ได้เลยเพราะมีไข่เขาถึงบอกว่า ช้างอะเวลาเขาซื้อช้างกันอะเขามาลื้อไข่อะดินในก้นกระถางยังขายได้เลย นี่แหละ ปลายรากมันไปทิ้งดิ่งเป็นไข่อยู่จ้ะ เพาะขาย เพาะขายถอนทุน ถอนทุนถอนทุน ต้นนี้สวยมากเลยนะเนี่ยใครอยากจับจองเป็นเจ้าของเนี่ย ไป ช้างเหลืองก็มีเยอะนะยังไม่ได้รื้อไข่นะ แต่วันนี้รื้อแต่ช้างขาวด้วยเห็นไหม เดี๋ยวไปกองไว้เป็นที่เป็นทางก่อน สวยมากดูลายเนี่ย สวยจริงสวยจริง มีอีกเยอะมีอีกเยอะ ถ้ายายพินบ่อนแผ่แบบว่า ปล่อยช้างได้มั่งอะไรได้มั่งนะยายพินก็จะเป็นอิสระตัวก็จะเบาขึ้นเยอะนะ จริงนะเอาเมื่อกี้เอากองไว้ตรงไหน พ่อจ๋าแม่จ๋าที่เราลื้อไข่แล้วเราวางไว้ตรงไหนกันไม่ใช่ตรงนี้อีนี้ยายพินยังไม่ได้ลื้อนะนี่เห็นไหมเนี่ย นี่หนึ่งหน่อกันหนึ่งไอ้จ้อยเนี่ยเขามีไอ้จ้อยแล้ว ใครสนใจจะมารับไปทำพันธุ์มาแบ่งก็มานะ เพราะเยอะมาก แต่เพื่อนๆอย่าบอกว่าขอราคาถูกๆนะเพราะว่ายายพินซื้อมาแพงจ้ะ พอได้ยินบอกขอราคาถูกๆยายพินก็เลยเก็บไว้เต็มบ้านหมดเนี่ยเหตุผลที่เก็บไว้เต็มบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากมีเยอะนะ เขาปล่อยในราคาที่ปล่อยตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่แล้วจ้ะ มีอีกมีอีกมีอีก อีแม่นี้ซื้อเขาที่เขายกยอดมาไม่รู้จะมีไข่หรือเปล่า มาลื้อช้างกันดีกว่า แม่นี้ซื้อช้างช้างที่ว่าเขายกยอดมาแล้วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีไข่หรือเปล่า อยู่นี่อยู่นี่แม่ค้าบอลอยู่นี่ หรือไข่ช้าง หรือไข่ช้าง แขกไปแล้วเดี๋ยวเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก คุยไม่เสร็จคุยให้หมดแกยายพินวันนี้จะได้รู้กันไปว่าได้เยอะไม่เยอะ ไม้ทั้งนั้นแหละ เห็นแล้วดูเนี่ยดูลูกไม้เนี่ยปีแรกที่ยายพินปลูกไม่สวยนะแล้วดูปีนี้เนี่ยเห็นไหม กิ๊ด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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะล้มจะล้มยายพินแก ถ้าได้เล่นเป็นเด็กอย่างเงี้ยนะจะดีขึ้นแต่ถ้านอนจุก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 อยู่ในบ้านนะนอนสม เหมือนไม่สบายอย่างนั้นนะ มันก็ไม่ยอมหายสมองมันไม่โล่งแต่ถ้าได้เดินออกมาอยู่นู่นดูนี่แบบนี้นะยายพินก็จะโล่งสมอง เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็ไอ้นี่ก็เหลืองมิ้นท์อีกต้นหนึ่งช้างขาวนะแต่สีมิ้นท์เนี่ย รอยใครมาคุยของยายพินวะ ยายพินไม่ได้คุยนะก่อนเนี้ย มีไข่ไหมจุ๊บจุ๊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  ไม่เคยกวนเราเลยนะไม่เคยกวนกันเลยนะตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันตั้งนานนะจะพอดีแล้วมีไข่ให้สักใบสองใบสิจ้าแม่จ๋า แม่ช้าง ต้องใส่ไอ้นี่แน่เลย vermiculite อะใส่ vermiculite ไอ้นี่ดีไอ้นี่ยายพินไปซื้อไอ้นี่มาใส่นะเนี่ย อะไรนะ เขาบอกว่าใส่อันเนี้ย กำมะถันเนี่ยทำให้ไอ้นี่ดี ไม่มีนะแม่นี้นะ ไม่มี ไม่มีไปเก็บก่อนเดี๋ยวเอา vermiculite มาใส่ดีกว่ายายพินซื้อมาคราวนั้นซื้อมากระสอบละ400 vermiculite นะพอมาเมื่อเดือนที่แล้วยายพินไปซื้อมาใหม่อีก กระสอบละ900อะ vermiculite อะหรือว่าเที่ยวแรกยายพินจำผิดก็ไม่รู้ กระสอบละ900นี่มีอีกเยอะ คุยให้หมดไข่อะ เพราะว่า ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ขายไง เนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะเลี้ยงให้หมดเลยเนี่ย ใส่เข่งแล้วจะไม่ขายแล้ว เพราะว่าขายก็ขาดทุน ขายก็ขาดทุน มีไข่ไหมจ๊ะคนดี แม่จ๋าไม่มีนะ อุ้ย เมื่อวานให้ป้าผู้ช่วยมาเอาไอ้นั่นใส่ เดี๋ยวดูสิ ถ้ามีต้นหนึ่งก็มีอ่ะถ้าไม่มีก็คือไม่มีเนาะคุยแค่ อีกต้นเดียวนะถ้าไม่เจอคือเลิกเนาะ ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็คือเลิกเนาะเนี่ยต้องดินซุยซุยซุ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 อย่างเงี้ยจะดีต้นไม้อ่ะ คือไม่มีเนาะ คือยังไม่ไข่นะ คือยังไม่ได้อายุเนาะไปปิดละคงเดิม นี่จ้ะ ยังไม่ไข่ยังไม่ไข่ ต้นนี้ดินแน่นเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนดินอันนั้นสักหน่อย เมื่อกี้ ที่ตรงนี้ป่ะที่ยายพินได้ไข่ไปลูกหนึ่งอะ ต้นนี้แหละที่เมื่อกี้ยายพินได้ไข่ไปลูกหนึ่ง ลองสิมีป่ะ คุยไปเมื่อกี้ยังไม่พอ10 นาทีแกมาคุยใหม่แล้วยายพิน ช้างที่ไหนจะไข่ไว้อย่างนั้นเป็ดยังต้องคืนไข่คืนละใบนะ ยังไม่มีไข่ ได้ไปแล้วลูกนึงไป ทำงานต่อดีกว่าไปเพาะไข่ช้างกันดีกว่าไป เพาะไข่ช้างยายพินเพาะไงก็เพาะเหมือนเพาะไอ้นี่เนี่ย เหมือนเพาะต้นไม้ธรรมดาเนี่ยเพราะยายพินไม่ได้ใช้อะไรมากมายเหมือนคนอื่นหรอก ยายพินเน้นของ วัสดุง่ายๆไงไป ปลูกกันต้นนี้ก่อน ปลูกต้นที่ขุดได้มาก่อน ใครสนใจก็ทักมานะจ๊ะ 0821984010 จ้ะ ได้มาเป็นกองเลยนะ เห็นไหม อันนี้ไข่จ้อย อันนี้ยังไม่เห็นลาย แต่เนี้ยลายอย่างสวยเลย ไอเนี้ยลูกตัวนี้ลูกแม่เงินแสนนะเนี่ย150,000นะเนี่ย เก็บ เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จริงเสียงจริงนะเนี่ย เมื่อกี้ยังบอกไม่สบายไว้ได้คุยไข่ช้างอะมีแรงหน่อย สวัสดีจ้ะ